นานมาแล้ว ยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพราหมณ์อาศัยอยู่กันมากมาย ทุกคนจะมีความเมตตา ช่วยเหลือเผื่อแผ่กัน แต่จะมีครอบครัวหนึ่ง ชื่อว่าพินทุ มีเมียและลูกอยู่กันพร้อมหน้า พราหมณ์พินทุมีเมียชื่อว่าอันดา และลูกชายชื่อว่าอานัท พินทุนั้นเป็นพราหมณ์ที่ตระหนี่ถี่เหนียวมาก ไม่เคยช่วยเหลือใครเลย และไม่ชอบทำบุญ แม้ว่าบ้านของตนจะอยู่ใกล้ๆวัด แต่ก็ไม่เคยไปทำบุญเลย ไม่เคยให้อะไรแก่พระภิกษุ เพราะตนกลัวว่าถ้าให้อะไรหรือทำบุญไปแล้วก็จะต้องให้ตลอด ถ้าเข้าไปในวิหารแล้วก็อาจจะถูกขออะไรต่อมิอะไร เขาจึงไม่เคยถวายอะไรและไม่คิดที่จะให้ใคร และยังบอกกับลูกเมียอีกว่า ให้เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวเหมือนตน ไม่ว่าใครที่เดือดร้อนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพินทุ เขาก็ไล่ไปหมด ไม่เคยช่วยเหลือใคร ทั้งที่ตนเองก็ร่ำรวยเงินทองมากมายถึงขั้นเป็นเศรษฐีของหมู่บ้าน มัวแต่ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ ไม่ทำบุญไม่ยกมือไหว้พระภิกษุ เป็นคนมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดเป็นชอบ ไม่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ส่วนเมียนั้นก็แอบไปทำบุญบ้าง แต่นางก็ไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจจริง ที่ไปก็เพราะขัดเพื่อนไม่ได้ เพราะเพื่อนนั้นอยู่บ้านใกล้กัน นางก็ไปตามเขา แค่เพียงว่าอยากไปทำบุญเอาหน้า อวดร่ำอวดรวยก็เท่านั้นเอง อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนบ้านก็ชวนนางไปทำบุญอีก นางก็แอบผัวไป ขืนบอกผัวก็คงเป็นเรื่องแน่ เนื่องจากพินทุไม่ให้นางเอาเงินไปทำบุญ ทุกครั้งนางจึงแอบไป เมื่อได้เข้าวัดฟังธรรมในวิหาร นางก็ได้เหลือบไปเห็นคนนั่งตกปลาอยู่ข้างศาลา และจิตของนางแทนที่จะปล่อยวาง เอาจิตตนเองจดจ่อกับธรรมะและเสียงเทศนาที่ได้ฟัง แต่กลับไปจดจ่อเพ่งโทษคนตกปลา และคิดในใจว่า คนอะไรบาปนักหนา เลวระยำ มาตกปลาหน้าวัด ทำไมไม่ไปทำมาหากินที่ดีกว่านี้ ต้องมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ในขณะที่ตนทำบุญ จิตของนางนั้นด่าทอตลอดเวลา ชอบยกตนข่มท่านเหนือคนอื่น ในขณะที่คนตกปลาก็ได้มองไปที่คนมานั่งฟังธรรม จิตก็น้อมขออนุโมทนาบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เพราะคิดว่าตนเองนั้นเป็นคนบาปช้า ไม่มีโอกาสสร้างบุญในชาตินี้ เช่นคนเหล่านั้น ต้องมาตกปลาเพื่อไปเลี้ยงดูพ่อแม่และคนในครอบครัว ตนเองลำบากจึงต้องมาทำมาหากินแบบนี้ เกิดชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้มีโอกาสสร้างบุญแบบพวกเขาบ้าง ชาตินี้มีกรรม ขอชดใช้กรรม ปลาใดที่ถึงคาดก็ขอให้มาติดเบ็ดตน อย่าจองเวรกันเลย จิตของคนตกปลามีแต่พร่ำสาธุ กับคนที่มานั่งฟังธรรม และขออโหสิกรรม ปลาที่มาติดเบ็ดตน ส่วนนางอันดาเมื่อฟังธรรมเสร็จ ก็มาพูดจานินทาคนตกปลากับเพื่อนๆ ที่มาฟังธรรมด้วยกันอย่างสนุกปาก ความจริงแล้วคนที่มาปฏิบัติธรรมนั้น ก็เพื่อพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามีหน้าที่ไปยกตนข่มท่าน ไปด่าคนที่ไม่มาปฏิบัติธรรมเหมือนตน ซึ่งนางอันดาไม่มีสิ่งเหล่านี้ภายในจิตใจของนางเลย แม้นางจะสร้างบุญมากแค่ไหนก็ไม่ได้บุญ และเมื่อเสร็จจากฟังธรรมที่วัด นางจึงรีบกลับบ้าน นี่คือคนบาปหนา เมื่อมาถึงบ้านก็ต้องมาคอยโกหกสามีของตนอีก ชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย และไม่มีความสุขเลย พินทุก็หวงแต่สมบัติ กลัวว่าเมียจะเอาไปทำบุญและไปให้คนโน้นทีให้คนนี้ที ตนเองไม่เคยไว้ใจลูกเมียเลย กลัวว่าสมบัติของตนจะหมดไป จึงได้นำสมบัติบางส่วนไปฝังไว้ โดยที่ไม่มีใครรู้ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีพระรูปหนึ่งมาบิณฑบาตอยู่ที่หน้าบ้าน นางอันดาก็ได้เอาอาหารไปใส่บาตร แต่พราหมณ์พินทุก็ออกมาเห็นพอดี จึงออกมาด่าทอนาง และแย่งข้าวของไปหมด ไม่ให้นางได้ใส่บาตร แถมยังไล่พระรูปนั้นออกจากบ้านไปด้วย ส่วนอานัทก็เป็นลูกชาย เมื่อเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน เขาก็ได้แต่เสียใจทุกครั้ง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทุกเรื่องในบ้าน พ่อเป็นคนจัดการทั้งหมด ช่างน่าสงสารยิ่งนัก ทั้งที่ครอบครัวก็ร่ำรวยมีพร้อมทุกอย่าง แต่เหตุใดจึงไม่มีความสุขสบาย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี พราหมณ์พินทุก็ได้ล้มป่วยด้วยโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ และไม่มีหมอที่ไหนรักษาให้หายได้ สุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงต่อหน้าภรรยาและลูกชาย พราหมณ์พินทุด้วยความที่เป็นคนมัวเมาลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ ไม่ได้ทำกุศลใดๆเลยตอนที่มีชีวิตอยู่ เขาจึงได้ไปเกิดเป็นสุนัขในบ้านของตนเอง เป็นลูกสุนัขตัวผู้ นางอันดาและลูกชายก็รักสุนัขตัวนี้มาก จึงได้เลี้ยงดูอย่างดี เมื่อสุนัขนั้นโตขึ้น ก็มีความหวงสมบัติมากมายเช่นกัน แต่นางอันดาและอานัทลูกชายก็ไม่มีใครรู้ว่า สุนัขตัวนี้คือพินทุมาเกิด อยู่มาวันหนึ่งก็มีพระรูปเดิมได้แวะมาบิณฑบาตที่บ้านอีกครั้ง สุนัขตัวนั้นก็ได้ออกมาเห่าหอนและไล่กัดพระรูปนั้นไป เมื่อพระท่านเห็นจึงทราบด้วยญาณว่าสุนัขตัวนี้คือพราหมณ์พินทุนั่นเอง พระรูปนั้นก็จำได้จึงได้พูดกับสุนัขตัวนั้นว่า พราหมณ์พินทุ เมื่อก่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ้าก็ด่าว่าเราอย่างนี้ เมื่อเจ้ามาเกิดเป็นสุนัข เจ้าก็ยังมาเห่าหอนเราอีกหรือ เมื่อพระพูดดังนั้น อานัทบุตรชายก็ออกมาได้ยินเข้าพอดี จึงโกรธพระรูปนั้นมาก หาว่ามาดูถูกพ่อของตนว่าเกิดเป็นสุนัข จึงไม่ให้แม่เอาอาหารมาใส่บาตร และไล่พระรูปนั้นกลับวัดไป ส่วนเจ้าสุนัขตัวนั้นก็น้อยใจที่ตนเองเกิดมาเป็นหมา มันจึงไม่ขึ้นไปนอนบนบ้าน แต่กลับแอบไปนอนในกองขี้เถ้าในครัว จนเนื้อตัวเลอะเทอะมอมแมมไปหมด เมื่ออานัทมาเห็นเข้าจึงได้โวยวายกับคนในบ้าน ว่าทำไมปล่อยให้สุนัขของตนไปนอนในกองขี้เถ้าจนเนื้อตัวสกปรก พวกคนรับใช้จึงได้บอกว่า ตั้งแต่พระรูปนั้นกลับไป สุนัขก็ไม่กินข้าว ทำตัวเหงาหงอย ไม่สนใจใครเลย แล้วก็มานอนในกองขี้เถ้าแบบนี้เหมือนเดิม แม้ว่าพวกเขาจะนำไปทำความสะอาดแล้ว มันก็ยังกลับมานอนที่เดิมอีก เมื่ออานัททราบดังนั้นก็ได้เข้าไปที่วัด เพื่อถามพระรูปนั้นว่า สุนัขของตนทำไมเป็นเช่นนั้น พระรูปนั้นก็ต้องการที่จะบอกความจริงให้อานัทฟังอยู่แล้ว ท่านจึงได้บอกกับอานัทว่า ถ้าเขาอยากรู้ความจริงว่าสุนัขตัวนั้นใช่พ่อของตนหรือไม่ ก็ให้ลองพิสูจน์ดู แล้วพระรูปนั้นก็ได้บอกว่าให้เอาสุนัขไปอาบน้ำให้สะอาดเรียบร้อย แล้วเอาอาหารดีๆมาให้มันกิน เสร็จแล้วก็ให้ถามว่า เขาฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ใด เมื่อได้ฟังแล้วตนก็ไม่ได้เชื่อพระรูปนั้นเลย มัวแต่โกรธและโมโหที่พระรูปนั้นทำให้หมาของตนเป็นแบบนี้ เมื่อคิดไปคิดมา ก็น่าจะทำตามที่พระบอก เพราะก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงว่าสุนัขนั้นคือพ่อของตน เขาก็ยังได้สมบัติที่พ่อฝังไว้อีก แต่ถ้าเรื่องนี้ไม่จริง เขาจะได้เป่าประกาศว่า พระรูปนี้เป็นคนไม่ดี พูดปด หลอกลวง จะได้บอกให้ทุกคนขับไล่พระออกจากหมู่บ้านเสีย ตนจึงได้กลับบ้าน และได้ทำตามที่พระรูปนั้นบอก เมื่อสุนัขกินข้าวอิ่มแล้วก็ได้หลับไป อานัทจึงได้ไปเรียกและกระซิบข้างหูเบาๆว่า พ่อ พ่อ เจ้าคือพ่อของเราใช่ไหม สมบัติของพ่อ พ่อฝังไว้ที่ใด ขอให้บอกเรามา เมื่อสุนัขได้ฟังดังนั้นก็ตื่นขึ้นมา และรู้แล้วว่าลูกชายของตนนั้นรู้ความจริงว่าเขาคือพ่อ ตนก็ดีใจมาก พินทุในร่างสุนัขจึงรีบลุกขึ้น แล้ววิ่งไปตรงที่ตนฝังขุมสมบัติเอาไว้ และใช้เท้าไปตะกุยเขี่ยดินที่ฝังสมบัตินั้น เมื่ออานัทเห็นจึงบอกให้คนรับใช้ไปขุดขึ้นมาทันที ทันใดนั้นเขาก็ได้พบสมบัติแก้วแหวนเงินทองมากมาย ที่พ่อฝังเอาไว้ เขาจึงเชื่อว่าสุนัขนั้นคือพ่อของตนจริงๆ ต่อมาอานัทจึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เขาถึงได้ไปถามพระรูปนั้นว่า เพราะเหตุใดบางคนที่เกิดมาในโลกนี้ จึงเป็นคนมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่บางคนถึงยากจน บางคนรูปสวยงาม บางคนก็ขี้เหร่ เพราะเหตุใด บางคนอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนปัญญาดี และบางคนถึงได้โง่เขลา บางคนก็มียศถาบรรดาศักดิ์ บางคนก็ไร้ยศ ไร้ศักดิ์ พระรูปนั้นจึงได้พูดว่า บุคคลใดเกิดมาในชาตินี้เป็นคนมั่งมีทรัพย์สมบัติ เพราะว่าชาติก่อนเคยได้ให้ทานไว้มากมาย มาในปัจจุบันก็ได้เป็นคนมีความขยันหมั่นเพียร ส่วนคนที่เกิดมายากจน เพราะไม่เคยให้ทานในชาติปางก่อน และในปัจจุบันก็ยังเป็นคนเกียจคร้านไม่ทำงาน ส่วนคนที่เกิดมารูปร่างสวยงามนั้น เป็นเพราะชาติก่อนเป็นคนที่เคยรักษาศีลมีเมตตากรุณา เป็นคนไม่โกรธง่าย เหตุนี้จึงได้เกิดมารูปร่างสวยงาม ส่วนคนขี้เหร่นั้นเป็นคนไม่รักษาศีล ฉุนเฉียวง่าย และมักโกรธจึงเป็นเหตุให้รูปร่างขี้เหร่ ส่วนคนที่เกิดมาแล้วอายุยืนยาว ก็เพราะเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ทำลายชีวิตสัตว์ และคนที่อายุสั้นนั้น ก็เพราะว่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำลายชีวิต เบียดเบียนผู้อื่นมาก จึงทำให้อายุสั้น บางคนที่เกิดมามีสติปัญญาดี ก็เพราะว่าในชาติก่อนได้ศึกษาเล่าเรียนวิชามากมาย สดับรับฟังพระธรรมมามาก ปฏิบัติธรรมก็มามาก จึงเป็นเหตุให้สติปัญญาดี ส่วนบางคนโง่เขลาเบาปัญญา เพราะไม่เคยเล่าเรียนศึกษาวิชาการ ไม่ฟังธรรม ไม่ให้ธรรมะเป็นทาน ไม่เคยปฏิบัติธรรมแต่อย่างใดเลย บางคนที่เกิดมามียศถาบรรดาศักดิ์สูงนั้น เพราะว่าในชาติก่อนเป็นคนที่ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร ใครได้ดีก็แสดงความยินดี ส่วนคนที่เกิดมาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์นั้น ก็เพราะว่าชาติก่อนเป็นคนอิจฉาริษยาผู้อื่น ใครได้ดีแล้วทนไม่ได้ หาทางริดรอน ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เมื่ออานัทได้ฟังจบแล้ว ก็รู้สึกเลื่อมใสในพระธรรมยิ่งนัก จึงได้ขอบวชและได้ศึกษาพระธรรมต่อไป ส่วนสุนัขพินทุนั้น ก็ได้ตายไปเกิดในอเวจีกรรมที่ตนได้ก่อไว้เช่นกัน เรื่องของคนบาปก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ